ภาพที่สำคัญอีกสองด้านคือมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการ ร่วมมือกัน ไม่มีทางเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ผมว่านอกเหนือจาก Interceptor จะช่วยเก็บขยะแล้วว่าจะเป็นตัวที่จะเตือนใจเราว่า สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมของเรา เพราะขยะทุก
Offered his congratulations to the launch of the Interceptor 019.